และมาต่อกันด้วย ศิลปินเพลง ที่เดี๋ยวผมจะพูดนะครับ ศิลปินเพลงที่เธอทำแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉัน เธอก็รู้ว่าแม่งไม่ใช่เรื่องจริง การที่โดนเธอเสแสร้ง มันแย่กว่าถูกเธอถูกทิ้ง ถูกทิ้ง <laughs> ถูกทิ้งแล้วครับผมถูกทิ้งแล้ว ผมถูกพ่อทิ้งอยู่ที่บ้านครับมันแย่กว่าถูกเธอทิ้งครับ ไม่ใช่ถูกเธอทิ้งพ่อผมทิ้งไว้ผมไว้ที่โรงพักเลยยุ่งเลย <laughs> องค์กรไหนจะมารับเนี่ย <laughs> เพลงนี้ก็สื่อความหมายดีมากครับมันไม่ใช่อยู่คุกเหมือนที่ผมบอกแล้ว <laughs> มาใช้สาระไปครับ อังคารหน้า 4 ตุลา 4 ตุลา 2565 นะครับ 2565 นั่นก็คือณปัจจุบัน 2022 นะครับ ต่อกันด้วย การกลับมาหาดใหญ่ของ Pepper Planet นะมา เจ้าของเพลงเสแสร้งไปร้องเสแสร้งกันที่ All in หาดใหญ่ เปิดจองแล้วคอนเสิร์ตหาดใหญ่ Pepper ย้ำอีกที Pepper Planet Band หรือเพลงเสแสร้งนะครับ มาเข้ามากับเพลงเสแสร้งแล้วเพลงอื่นๆด้วยครับไปดูกันเยอะๆนะครับ ผมจะนัดคนที่ผมรู้จักไว้นะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ผมก็ได้นะครับไปที่นี่นะครับหรือไม่ก็เพื่อนอีกสักคนหนึ่งครับโอเคครับ ใครที่อยากไปก็ไปได้ครับที่ใครที่อยู่หาดใหญ่ ขอเชิญชวนมาที่หาดใหญ่ครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็มาได้ครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัด แถวสตูลกระบี่ถ้าอยู่ที่นั่นก็ขอไปติดตามชมของเขานะครับของเขานะครับในช่อง YouTube เขานะครับหรือมาได้ก็มาเลยนะครับมาที่ 4วันที่ 4ครับตุลาคมนะครับ Audition <laughs> Audition ก็มาเรา Audition ผมไปแล้วคอนเสิร์ตนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปนะครับโอเคครับ